เรามาดูวัตถุดิบค่ะว่ามีอะไรบ้าง มีแป้งสาลีอเนกประสงค์ สามร้อยเจ็ดสิบ กรัมค่ะ มีไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ เราจะใส่ไข่ไก่หรือว่าไข่เป็ดก็ได้ค่ะ มีเกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ มีผงขมิ้นหนึ่งช้อนชาค่ะ หรือว่าเราสามารถใช้สีผสมอาหารแทนได้ค่ะ มีมาการีนสามช้อนโต๊ะค่ะ มาการีนละลายนะคะ สุดท้ายค่ะ มีกะทิค่ะ กะทิ แปดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิลิตร ค่ะ เราจะคั้นสดหรือว่าใช้กะทิกล่องก็ได้ค่ะ ส่วนป้าป้าใช้กะทิกล่องนะคะ กะทิกล่อง สองร้อยมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ป้าผสมน้ำค่ะให้ได้ทั้งหมด แปดร้อยเจ็ดสิบมิลลิลิตร ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการผสมกันค่ะ เราใส่กะทิด้านล่างก่อนค่ะ ถ้าเราใส่แป้งก่อนเวลาเราปั่น แป้งจะติดก้นเครื่องปั่นนะคะ เราใส่เล็กน้อยก่อนค่ะ จากนั้นเราใส่แป้งลงไปค่ะ เราสลับใส่ค่ะ ใส่มาการีนค่ะ ถ้าไม่ใส่มาการีนเราสามารถใช้เนยสดเค็มหรือว่าหรือว่าเนยสดจืดก็ได้ค่ะ ถ้าทุกท่านจะใช้เนยสดเค็มลดปริมาณของเกลือเล็กน้อยค่ะ หรือเราจะใส่น้ำมันพืชแทนก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเราใส่เนยสดจืดหรือว่าเนยสดเค็มหรือว่ามาการีน ตัวขนมจะมีกลิ่นหอมกว่าเราใส่น้ำมันพืชค่ะ ใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ เราจะปั่นนะคะ ตัวขนมของเราจะได้เนียนๆค่ะ ถ้าเครื่องปั่นของเราไม่จุ เราสามารถปั่นสองรอบได้ค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ถ้าเราจะทำสีเดียวเราสามารถใส่สีลงไปปั่นพร้อมกันเลยค่ะ ถ้าเราจะทำหลากหลายสี เรายังไม่ต้องใส่ตอนนี้ก็ได้ค่ะ เราค่อยแยกใส่ในภาชนะแยกค่ะ ใส่ผงขมิ้นลงไปค่ะ เราปัดฝาเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าตัวของแป้งจะติด จะติดค่ะ ส่วนของสีขนมเราถ้าเรายังไม่ถูกใจเราสามารถเพิ่มเติมส่วนของขมิ้นผงหรือว่าสีผสมอาหารได้ค่ะ จากนั้นเรากรองค่ะ ถ้าเราไม่กรองนะคะ บางทีตัวแป้งอาจจะไม่ละลายหมดค่ะ มันจะทำให้ไปอุดตันส่วนของรูได้ค่ะ เวลาเราบีบลงกระทะแป้งจะไม่ไหลออกมาค่ะ เรากรองก่อนค่ะโรตียาลอที่มาเลเซียที่นี่ที่มาเลเซียนะคะ เขาจะนิยมทานกับแกงกะหรี่ไก่หรือว่าแกงมัสมั่นไก่ค่ะ หรือถ้าเราจะทานกับนมข้นหวานหรือสังขยาก็ได้ค่ะ ที่นี่ค่ะเขาจะขายประมาณหกชิ้นยี่สิบบาทค่ะ แล้วก็มีแกงกะหรี่ด้วยค่ะ ถามว่าเนื้อเนื้อไก่หรือว่าส่วนของเนื้อมีหรือเปล่าไม่มีค่ะ มีมีแต่เฉพาะน้ำแกงค่ะ ส่วนป้าค่ะ ป้าจะทานคู่กับแกงมัสมั่นเนื้อค่ะ แต่ป้าขอแนะนำค่ะ ถ้าเราจะทานกับแกงมัสมั่นหรือว่าแกงกะหรี่ค่ะ เราพยายามทำน้ำแกงให้ข้นค่ะ น้ำแกงจะได้ติดที่ตัวขนมค่ะ จะอร่อยมากค่ะ ส่วนของแกงมัสมั่นเนื้อหรือว่าแกงกะหรี่ไก่ ถ้าใครต้องการสูตรของป้าค่ะ ป้าจะมีแปะไว้ใต้คลิปค่ะ สามารถเข้าไปดูได้ค่ะ หรือถ้าใครมีอะไรจะถามก็สามารถเม้นต์มาใต้คลิปได้ค่ะ ถ้าป้าเห็นป้าจะรีบตอบค่ะส่วนของขวดหยอดขนมค่ะ ป้าจะใช้หัวห้าหัวค่ะ หรือว่าจะใช้ขวดแบบสามหัวก็ได้ หรือถ้าใครไม่มีใช้หัวเดียวก็ได้ค่ะ แต่ถ้าหัวเดียวเราต้องบีบใส่กระทะทีละเส้นค่ะ ถ้าห้าหัวหรือว่าสามหัว เราจะจะประหยัดเวลามากกว่าหนึ่งหัวค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเหยาะใส่ในขวดกันค่ะ เราเทใส่ขวดเลยค่ะเราปิดฝาให้สนิทค่ะ ตั้งกระทะค่ะ ป้าจะใช้กระทะเทฟลอนค่ะ ถามว่าถ้าใช้กระทะธรรมดาได้หรือได้หรือเปล่า ทำได้ค่ะ เราต้องควบคุมไฟให้ดีค่ะ เพราะว่าถ้ากระทะธรรมดาตัวขนมจะไหม้เร็วค่ะ เราใช้ไฟปานกลางค่ะ เราทาน้ำมันบางๆค่ะ ไม่ต้องทาเยอะเกินไปค่ะ จากนั้นเราบีบใส่กระทะเลยค่ะ จะบีบแนวตั้งก่อนหรือว่าแนวนอนก่อนก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความถนัดของเราเลยค่ะ เราไม่ต้องบีบแรงค่ะ เราบีบเบาๆพอค่ะ ถ้าเราบีบแรงตัวขนมจะออกเยอะค่ะ พอตัวขนมเริ่มแห้งค่ะ เราสามารถกลับด้านเลยค่ะ เวลาเราผสมแป้งค่ะ สีอาจจะอ่อนๆหน่อยค่ะ แต่พอตัวขนมสุกสีก็จะสดมากกว่านี้ค่ะ พอขนมเริ่มสุกค่ะ เรากลับด้านกันค่ะ ป้าขออนุญาตใช้มือค่ะ แล้วก็เรากลับด้านแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ พอเรากะช่วงเวลาที่เราบีบได้ตัวขนม ตัวขนมก็จะออกมาเป็นลายเส้นสวยงามค่ะ ไม่ต้องท้อค่ะ ว่าเราบีบไม่สวยเราพยายามเรื่อยๆค่ะ เราฝึกทำเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวผลงานก็ออกมาสวยเองค่ะ ตัวขนมสุกแล้วค่ะ ก่อนที่เราจะบีบตัวขนมชิ้นต่อไปเราควรเอาเศษขนมออกให้หมดก่อนค่ะ เห็นไหมคะ ว่าชิ้นแรกจะไม่สวยค่ะ แต่ชิ้นที่สองชิ้นที่สามก็จะสวยขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ส่วนต่อไปค่ะ ป้าจะทำส่วนของใบเตยค่ะ อัตราส่วนก็เท่ากันค่ะ ป้าใช้กะทิกล่อง สองร้อยมิลลิลิตร แล้วก็ผสมน้ำใบเตยค่ะ ให้ได้ส่วนของกะทิทั้งหมด แปดร้อยเจ็ดสิบมิลลิลิตร ค่ะ อย่างที่ป้าบอกค่ะ เราไม่ต้องบีบแรงค่ะ ถ้าเราบีบแรงตัวขนมจะออกมาเยอะค่ะ ลายก็จะไม่สวยค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าตัวขนมยังไม่สุก เราไม่สามารถแซะได้ค่ะ ถ้าถ้าเราแซะก็จะติดค่ะแบบนี้ค่ะ ถ้าเราแซะออกมาแล้วไม่ติดกระทะแสดงว่าตัวขนมสุกแล้วค่ะ เรากลับด้านกันค่ะ สูตรโรตียาลอของป้า ข้ามวันก็ยังนุ่มค่ะ ไม่แข็งกระด้างค่ะ สุกแล้วค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เราจัดจัดเรียงให้สวยงามค่ะ ตอนที่เราตักขึ้นใหม่ๆค่ะ ตัวขนมอาจจะแห้งกรอบเล็กน้อยค่ะ ไม่ต้องตกใจไปค่ะ พอเราพักให้เย็นตัวขนมก็จะนุ่มเองค่ะ มาค่ะ มาถึงขั้นตอนในในการพับตัวขนมกันค่ะ เราพับเข้าหากันแบบนี้ค่ะ จากนั้นค่ะ เราม้วนเลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ป้าขออนุญาตทำให้เสร็จก่อนค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ เรียบร้อยค่ะ โรตียาลอ ป้าจะทานคู่กับแกงมัสมั่นเนื้อค่ะ หรือว่าจะทานคู่อย่างที่ป้าบอกค่ะ ทานคู่กับนมข้นหวาน หรือสังขยา แกงกะหรี่ไก่แกงกะหรี่เนื้อก็ได้ค่ะ ใครไม่เคยทานโรตียาลอค่ะ ป้าอยากให้ทุกท่านลองทำดูค่ะ สูตรของป้ารับรองว่าแป้งนุ่มข้ามวันค่ะ ถ้าใครชอบเมนูนี้ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง Tantan Channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเราค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการทำกับข้าวค่ะ พบกับเราได้ใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สลามอะลัยกุมค่ะ